คือ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับมนุษย์นัก เจ้าตัวนี้เคยกัดคนมานะครับค่อยๆเข้าไป ว่าไง ตื่น ใจเย็นใจเย็น สวัสดี มันไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่พี่
อืมน่าจะอยู่ท้ายๆนู่นหรือเปล่าเพราะมันน่าจะออกไปอาบแดดอะ
อ่าฮะ
แต่วันนี้แดดมันไม่ค่อยมีอะ
อ่าถ้าอยู่ท้ายๆก็ยากนิดนึงนะ
เมื่อกี้มัน ใช่ ใช่ ก็ต้องเสี่ยงเสี่ยงอีกเท่าตัวหนึ่งอะ ง่าย
คือตอนนี้นะครับเราอยู่ตรงบริเวณบ่องูจงอางนะครับซึ่งบ่อนี้เนี่ยเอาตรงๆเลยนะว่าที่อยู่ข้างในเป็น จงอางใต้หรือว่าบองหลาแต่ว่าตัวนี้คือโคตรยักษ์คือใหญ่มากๆนะครับใหญ่กว่าเจ้าทองที่เราเคยนำมาวัดขนาดนะครับแต่ว่าที่มาของ การมาอยู่ที่นี่ของเจ้าจงอางตัวนี้เนี่ยก็มันไม่ค่อยน่าฟังนิดหนึ่งก็คือว่า มันมีประเด็นเรื่องของความขัดแย้งก็คือว่า เจ้าตัวนี้เคยกัดคนมานะครับแต่สาเหตุที่เขากัดคนมาเนี่ยเนื่องจากว่าคนเนี่ยกลัวแล้วก็ไม่ชอบก็เลยแบบว่า ไปตีนะครับคือเข้าใจครับบางทีแรงขับด้วยความที่แบบว่าต้องการสร้างความปลอดภัยให้กับครอบครัวหรือว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาก็จำเป็นแต่บังเอิญเจ้าตัวนี้ตัวใหญ่มาก และจังหวะที่เขาตีไปเนี่ยมันก็ป้องกันตัวนะครับโดยการฉกกัด คราวนี้พอเจ้าหน้าที่ไปจับเนี่ย ก็จะมีความเห็นที่หลากหลายมุมนึงก็อยากให้ปล่อยมุมนึงก็บอกว่ามันกัดคนมาแล้วนะครับเขากลัวว่ามันจะมากัดคนอีกนะแล้วก็ อยากให้จัดการมันกำจัดมันนะครับซึ่งงูจงอางเป็นสัตว์คุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า นะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยหาทางออกโดยการที่นำมามอบให้กับทางกรมอุทยาน นะครับคือ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีพฤติกรรมที่ ค่อนข้าง ไม่ค่อยเป็นมิตรกับมนุษย์นักเพราะว่าอาจจะมีประสบการณ์ใช่ไหมฮะพี่
ๆใช่ใช่
คือพฤติกรรมเขาเป็นยังไงครับเบื้องต้นตัวนี้
ตอนนี้ก็ ก็ลดอาการก้าวร้าวลงบ้างแต่ก็
อือฮึ
ยังไม่น่าไว้วางใจ
ไม่น่าไว้วางใจก็คือว่าเขาจะมีอาจจะมีปมในใจที่แบบว่าโดนตีมาแล้วก็มองมนุษย์ว่านี่คือ สิ่งมีชีวิตที่ทำให้เขาเจ็บนะครับแล้วบางทีพอเราเข้าไปเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเราไปคุกคามเขาดังนั้นพฤติกรรมเขาจะก้าวร้าวมากๆนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เสี่ยงพอสมควรนะครับคือบ่อนี้ต้องบอกไว้ก่อนเดิมทีมันไม่ใช่บ่อที่ใช้เลี้ยงงูแต่เป็นบ่อเขาเรียกว่าเป็นกรงเม่นบ่อเม่น
บ่อเม่นบ่อเลี้ยงเม่น
แต่ ครับแต่เนื่องจากว่าปัจจุบันมันมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างเข้ามาทำให้ทางกรมเนี่ยต้องมีการปรับสภาพเพื่อรองรับปัญหาต่างๆนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราจะต้อง เข้าไปนำเจ้าตัวนี้มาในเรื่องของการตรวจเช็คสุขภาพนะครับวัดความยาวแล้วก็ชั่งน้ำหนัก นะครับก็อาจจะจำเป็นที่จะต้อง เสี่ยงกันนิดนึงนะครับ และก่อนที่เราจะเข้าไปในกรงเจ้าบองหลาตัวนี้นะเรามีข่าวดีมาบอกทุกท่านครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีการ pre-order เสื้อเจ้างูงวงช้างแล้วก็หมวกเจ้างูงวงช้างครับแล้วก็ปิด pre-order ไปแล้วบังเอิญแอดมินใจดีมากๆครับคือเขาทำงานหนักนะครับแล้วก็อาจจะมีการเบลอนิดหน่อยนะครับเขามีการสั่งเสื้อและหมวกเนี่ย เพิ่มเป็น2เท่าจากยอดที่มีการ pre-order เข้ามาทำให้ตอนนี้เนี่ยแทนที่เราจะมีงบไว้ใช้ในเรื่องของการไปให้ความรู้นะครับเรามีเสื้ออีก100กว่าตัวหมวกอีก100กว่าใบนะครับดังนั้นตอนนี้นะครับถ้าใครอยากจะนะครับมาช่วยสนับสนุนโปรเจกต์นี้ของเรานะครับก็สามารถทักมาได้ในเพจ Nick Wildlife นะครับหรือบางท่านอาจจะอยากที่จะเอาหมวกเอาเสื้ออันนี้ไปให้น้องๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทำการนำไปมอบให้นะครับคือเป็นการสั่งเพื่อให้น้องๆนั่นเองนะครับโอเคครับในเวลานี้นะครับก็คิดว่า เราน่าจะได้เวลานะฮะที่จะต้องเข้าไปจับแล้วนะครับภารกิจนี้จะเสี่ยงนิดนึงนะ ผมจะขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเราจะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยของคนเป็นหลักก่อน นะครับถ้าเกิดว่า เราสามารถนุ่มนวลได้เราจะพยายามนุ่มนวลนะครับแล้วก็ ถนอมเขาให้มากที่สุดแต่ว่าถ้าเกิดว่า จำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเราเนี่ยเราอาจจะต้องใช้วิธีที่รวดเร็วฉับไวแต่บางทีถ้าเกิดว่ามันดูแล้วเนี่ยมันไม่นิ่มนวลก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปพร้อมนะครับโล่กัปตันอเมริกันแล้วก็ ค้อนทอนะฮะ คือ โล่นี้ก็เวลาคุณต้องเข้าที่แคบแบบนี้หรือว่าเจอจงอางในที่แคบเนี่ยหาอะไรก็ได้นะมาบังตัวคุณไว้เพราะว่าเวลาเขาโจมตีเราก็ยื่นเข้าไปยื่นเข้าไปปุ๊บนะครับก็จะสามารถที่จะป้องกันการโจมตีได้งูจงอางนะครับอันตรายแค่ตรงส่วนหัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับเราก็ต้องพยายามที่จะป้องกันเหมือนตีแบดตีเทนนิสนะครับพยายามคิดให้เป็นลูกเทนนิสแล้วกันนะ โอเคนะเดี๋ยวผมจะเข้าไป นะครับส่วนตะขอนี่เอาไว้ถ้าเขาเข้ามาก็กันนะครับมันก็จะเป็นการกันแบบ หลายรูปแบบนิดนึง โอเคพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปดูนะครับว่าจงอางที่มีความระแวงมนุษย์แล้วก็มีความก้าวร้าวเนี่ยเขาจะมีอาการยังไงเมื่อพบเราไปกันครับ
ดึงดึงดึง
ดึง โอเค ปัญหาคือพื้นที่มันทำงานลำบากนะฮะ เข้ามาเลยครับอาจารย์ เขานอนอยู่ตรงนู้น นะครับเขาอยู่ทางด้านหลังนะ เดี๋ยวอาจจะต้องเข้าไป ควบคุมเขานะแต่ว่าอาจจะเสี่ยงนิดนึงนะ ค่อยๆเข้าไป ว่าไง ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวนี้อ่ะ
ทำงานยากครับ นี่มานี่ ใจเย็นนะ ทำงานยากนิดนึงฮะ เข้าถึงยาก
ที่มันแคบ
ใจเย็นวัยรุ่นไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สวัสดี โอเค โอเคใจเย็นใจเย็น แรงดีด้วย ใจเย็นวัยรุ่น โอเคพี่เอเข้ามาได้เลยพี่ผมต้องปล่อยเงียบ แล้วตัวนี้เขาได้จังหวะลอกคราบพอดีเลยพี่เอครับ พี่เอเดี๋ยวรบกวนมาช่วยลอกคราบนิดนึงไหนๆก็ไหนๆ
ครับผม
ครับโอเคโอ้โหบิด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  คือการบิดของงูเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมการป้องกันตัวถามว่าทำไมเขาถึงอย่างพี่เอเนี่ยเป็นคนที่ต้องเลี้ยงดูงูพวกนี้อยู่เขาไม่ชอบใช้บ่วงเพราะว่าพอใช้บ่วงรัดปุ๊บเขาจะบิดแบบนี้นะครับคือบางคนก็ บอกว่างูเวลาลอกคราบเสร็จมันจะไม่มีแรงไม่จริงนะดูนะ เนี่ย ลอกคราบอยู่แรงยังเยอะเลย
ดูด้วยเอาแรงมาจากไหนถึงกล้า
นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนนะครับ ภารกิจในการให้ความรู้แล้วก็ไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเรื่องงูนะครับ ก็ สามารถนี่ฮะ
หมดแล้ว
เสื้อเจ้างวงช้างหมวกเจ้างวงช้างนะครับ เนื่องจากว่า แอดมินใจดีนะครับ สั่งยอด มาเท่าตัวนะ ตอนนี้ก็จะต้องรีบปล่อยนะครับ จะได้รีบดำเนินการนะครับ ไปให้ความรู้นะฮะ โอเค ตา เวลาบางทีถ้าเราไปช่วยลอกมันจะมีปัญหาตรงช่วงตา นะ โอเค
เรียบร้อย
นี่ครับ ดูฮะ นี่คือคาบหัว นะครับ ถ้าเกิดว่า เวลาลอกคราบเนี่ย ถ้าเราเอาคราบมาดูเนี่ย มันจะดูใหญ่กว่าตัวจริงเยอะเลยนะฮะ เห็นไหม นี่หัวระดับ ใหญ่มาก แต่ถึงไม่ใช่คาบหัวเขาก็ใหญ่โดยปกติอยู่แล้ว นะครับ โอเค เอาไปหน่อยก็ได้ ไปพี่เอเอาไป
ขอ ออกข้างนอกเถอะนั่งนานไม่ไหวแล้วปวด
ครับโอเค เดี๋ยววันนะครับ ท่านปรมาจารย์ช่วยเอานี้ออกให้ผมด้วยนะครับ อาจารย์
โอ้ ปวดหลัง